อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรามาเย็บตัวในนะ ข้างในนะ เย็บเส้นตรงลงมาเลยค่ะ ข้างกระเป๋า ทั้งสองข้างนะคะ ถ้าเป็นซิปเหล็กเราต้องระวังนิดนึงนะคะ ตอนข้ามซิปเนาะ เราจะเย็บสองเส้นคู่นะคะ เพื่อความทนของกระเป๋า จะได้ไม่ขาดหลุดง่ายนะ สองข้างนะคะ เปิดกลับมาแบบนี้นะ อันนี้คือเป็น หน้าซิป เปิดมานะคะ ด้านข้างเย็บตรงเลย เรียบร้อยค่ะ เป็นแบบนี้นะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ตัวกระเป๋า เราเย็บด้านข้างเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาไปวางกับตัวกระเป๋า ตัวใน ตัวนอกได้เลยค่ะ อันนี้เป็นตัวใน ซิปที่เราเจาะนะคะ เห็นไหมคะ ด้านในมันจะเรียบร้อย มองไม่เห็น ไม่มีเส้น ได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ